โอ้มื้อนี้แวะมาเห็นเต่าทองเด้อพี่น้องเด้อบ่อีหลีบ่าวตีบ่เอามาให้เบิ่งเด้อนี่เด้อ
ข้างหลังเราเป็นรูปสมเด็จเบิดกัน
โอ้ เบิ่งดูพี่น้องเป็นเต่าทองเด้อนี่เด้อเบิ่งโอ้ย ทองเบิดตัวพี่น้อง อยู่ข้างๆพี่น้องเห็นบ่น โอ้เห็นบ่ให้ถ่ายเบิ่งซะก่อน
บ่ผ่าเส้นมันแห้งก็ล่ะ
บ่ต้องดอกปู่ เด่นบ่อาบน้ำให้เมื่อกี้นี่ครับนี่อาบน้ำให้เมื่อกี้นี่ปู่เพิ่นอาบน้ำให้เด้อ อืมมันว่าเต่าทองเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้รู้จักเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อ ปู่เพิ่นเป็นเจ้าของ พี่น้องเห็นบ่บาดนี้ อยู่ข้างๆพี่น้องเห็นหยังบ่ เห็นบ่คล้ายๆสมเด็จบ่พี่น้อง โอ้คิงอีหลีเห็นแล้วนี่ข้างๆนี่ สมเด็จคักๆเนาะนี่เนาะ เอาจังไดกะ ไปบอกโชคบอกลาภให้ได้เด้อจังใดก็ได้เด้อ ปู่เพิ่นว่าอั่น ให้โชคมา หลายงวดแล้วว่าซั่น <laughs> บ่าวตีก็เลยแนะนำเอามาฝากปู่เพิ่นว่า ให้โชคก็มีว่าซั่น จังใดก็ให้โชคลูกโชคหลานได้เด้อ เต่าทองก็ยังว่าพี่น้องเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เป็นสมเด็จบ่ พี่น้องเห็นเป็นสมเด็จคือผมบ่ เบิ่งข้างนี่มั้ง งามงามพี่น้องงามเฮ็ดจังไดก็งาม ข้างนี้ก็งาม ปู่เอามาไว้โดนเลี้ยงโดนแล้วบ่ปู่ อยู่ในสานี่ล่ะ
ห้าปีแล้วเด้
อ๋อห้าปีแล้ว
คนอยู่แล้วห้าปีแล้วเด้นี่
อ๋ออยู่ในสานี่ล่ะขึ้นมาเองเลยแม่นบ่นี่
สวดมนต์อยู่เพิ่นขึ้นมาหาก็เลย้
โอ เพิ่นขึ้นมาหา
ปล่อยไปแล้วเพิ่นก็มาคือเก่าก็แล้วเพิ่นขึ้นไว้นำ
อ๋อโอ้เพิ่นก็เลยอยากอยู่นำนี่ล่ะเนาะเบิ่งทรงเนาะ
อีแม่นตัวปล่อยหลายเทื่อนี่ล่ะ
อืม
ปล่อยไปแล้วขึ้นมาคือเก่า
อืมจังใดก็ งามงามงามปู่ เบื้องหลังเพิ่นเด้อ อุ้ยเบิ่งดูเป็น เอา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 ไว้ซ้ำนี่ละเด้อพี่น้องเด้อเอามาฝากพี่ฝากน้อง งามอีหลีพี่น้องจังใดกะ ให้โชคให้ลาภเด้อพี่น้องเนาะเอาถึกใจก็ไล่ถึกใจก็แซ่ให้บ่าวตีได้เด้อจังใดก็ได้ สวัสดีครับ